สบายดีพี่น้องสบายดีมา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 มัวนท่ายผู้เดียวมาเนี่ยเลือกกินเมื่อวานมามัมมวนท่ายคนเดียวเย็นซาซาเสื่นใจซาซาเสื่อใจเมื่อวานเนี่ยก็เมาแทยเมืว่วาจนเตีนกับประยากติบน,มา,านมา มำหมนุนนำกันมากินนำกันปีใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขดีทุกคนเดอ้อความเจ็บอยได้ความไข่อย่ามีอายุมั่นขวัญยืนเงินไหลนองทองไหลโฮมเดอ้อ เมาแถมาว่าเมื่อนตรก็บวรจะขึ้นมาขึ้นพี่จะมามามาสาสา กินมือละจอกล่างซันผิดกินไล่บอดี้ก็บ่างกินหน่อยเลยเป็นยากินลไลยเลยเป็นพิษมียังเคยกันก็กินลไลยเลยเป็นพิษกินหน่อยเลยเป็นยาพี่น้องเอ้ย Ma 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 kinh 5 cắn Xẹp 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 Kẹp กินหน่อยเป็นยากินหลายบ่วยกินไห้สองซมเมอร์อนนึง